และหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าท่านี้คือท่าอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำภาษามือให้ดูนะครับ ไปกันเลย ฮันเน่ท่านี้ก็จะเป็นท่าดีใจนะครับ อีกรอบหนึ่งฮันแน่ ยิ้มหวาน ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าหิว หิว หิวอีกแล้ว ลูบเหนียงไปทีนึงหล่อจังเลยอ่ะโอ้โห ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่ามีความสุขนะครับ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มทำไม มีความสุขก็ต้องยิ้มนะครับ จะต่อไปยังไม่ไปอ่ะต่อไปก็ถ้าคิดถึงนะครับ คิดถึงใคร คิดถึงเธอนั่นแหละแน่ ต่อไปนะครับ รัก รักใคร ก็รักเธอคนเดียวนั่นแหละแน่ ขอบคุณครับ